อ่ะเดี๋ยวมาดูผลงาน การซ่อม mainframe แล้วก็เหมือนเดิมเช็คผ่านหลอด แอล อี ดี อันนี้ซ่อม ซ่อมสัญญาณ โอ เอส เอส ไม่เสีย สองตัว มาทำงาน แล้วที่หัวซ่อมยังไงให้ดีขึ้น ซ่อมแบบนี้คือจะเปลี่ยนอาการเกียร์กระตุกไปในตัว อ่าที่ test เหมือนเดิมที่บอกไปเมื่อวานนี้ test สัญญาณ สังเกตหลอด จี้เส้นไฟติด จี้เส้นกาวติด นี่สังเกตหลอดปึ๊บ อันนี้อันนี้ โอ เอส ดูตัว ที เอส ติดแค่นี้ อันนี้ติดแค่นี้นะอันนี้อันนี้ตัวนี้ตัวไอตัวสีน้ำตาลนี่ ที่ตัวนี้ไม่เสีย ตัวนี้ที่เช็คอยู่นี่ที่ไม่เสีย ไปแค่นี้ไอตัวที่เสียซ่อมแล้วคือตัวนี้ นี่ความสว่างมันนี่ นะ เดี๋ยวจะอธิบายฟัง ปิดแผงนึง แหม่ลูกพ่อ อ้าวไปไหนวะ อ่า แผงนึง ตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ตัวที่ไม่เสีย ปั๊บปั๊บจะเห็นว่าตัวที่ซ่อมไป ไฟเวลาไฟมันติดมันสว่างสว่างกว่า สว่างกว่าก็น่าก็หมายความว่าเราเอาไฟป้อนถ้าสว่างกว่าแสดงว่าค่าต้านทานมันน้อย กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านไป ก็มีเยอะคือส่งกลับไปกล่องก็เยอะขึ้นค่ามันเยอะขึ้น พอค่าเยอะขึ้นมันเป็นสัญญาณ โอ เอส เอส คือสัญญาณ output คือสัญญาณส่งออกขาออกมันก็จะรับคำสั่งว่า อัตราการหมุนของเฟืองมันจากที่เฟืองขาออกกำลังออกใช่ไหมล่ะมันก็จะจับจับสัญญาณว่าความเร็วขนาดนี้ การสับเปลี่ยนเกียร์ จากเดิมที่ว่ามันไฟดีๆ standard มันน้อยมันเปลี่ยนเกียร์กระตุกกระชาก ตอนนี้เราไปไป ไปลดไปเพิ่มไปลดค่าต้านทานมันลงหน่อยนึง จากเดิมที่หนึ่งจุดห้าเงี้ยลดลงให้เหลือหนึ่งจุดสาม มันก็จะ การเปลี่ยนเกียร์ก็มันก็จะเร็วขึ้นตอบสนองเร็วขึ้นพอเร็วขึ้นการกระตุกมันก็จะหายไป นะฮะอันนี้ที่เราไปคือทดสอบแล้ว ที่บอกคือทดสอบไปแล้วลองไปสามสี่คันแล้วปรากฏว่าอาการที่กระตุกกระตุกมาไม่ต้องไปแก้ที่โซนอยเลยเพราะโซนอยบางทีแก้ไปสักพักนึง มันก็ตันอีก เพราะน้ำมันมันเราไม่ได้ล้างเกียร์เงี้ยแค่สมองกลล้างสมองกลเฉยแล้วน้ำมันดำสกปรกในระบบ ภายในอ่ะที่ค้างอยู่มันเยอะพอมันเยอะมันก็ไปตันอีกก็ตกอีก ผมก็เลยลองลองไอ้เนี่ย ซ่อมไอ้ตัวเอก โอ เอส เนี่ยสัญญาณ output เนี่ย ไปลดค่าต้านทานมันลงมาปรากฏว่าการเปลี่ยนเกียร์แต่ละเกียร์นิ่มขึ้นเปลี่ยนตอบสนองไวขึ้น อันนี้ผมก็ไปลองอีกอย่างนึงคือลองใส่ค่าต้านทานที่สูงกว่า standard ของมัน หนึ่งจุดห้า คือใส่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเก้า เนี่ย อันเนี้ย ถ้าเคสอย่างเงี้ยมันเหมาะกับรถประเภทว่ารถ รถซิ่งเนี่ยลากรอบรถต้องการกำลังอ่ะเล่นเล่นรอบคือลากยาวๆอ่ะเพราะเกียร์จะเปลี่ยนช้า แต่กำลังมาเลยแหละลากปื๊ดไม่เปลี่ยนง่ายคือกำลัง torque คือมาอัดเต็มที่ปุ๊บค่อยเปลี่ยนจุ๊บนั่นหมายความว่าสัญญาณความเร็วของตัวเนี้ยซึ่งป้อนไปกล่องไปไปช้ากว่า ที เอส มันค่อยเป็นก็ป้อนช้ามันก็ลากรอบได้แต่ไฟไม่โชว์ทุกอย่างไม่โชว์วิ่งเกียร์เป็นปกติ ถ้าค่าต้านทานสูง สูงกว่า ไฟที่ป้อนไป มันก็น้อยกว่า standard มันก็การปรับเปลี่ยนเกียร์มันก็ช้าขึ้นถ้าค่าต้านทานน้อยกว่า standard ไฟที่ป้อนเข้าไปกล่องมันก็เยอะ เยอะงั้นการตอบสนองการเปลี่ยนเกียร์มันก็มาไวขึ้น แล้วก็ตรงข้ามอย่างนี้อันนี้คือทำแบบให้เปลี่ยนเร็วๆเพื่อลดการกระชากแต่ถ้าว่า แต่ถ้าว่าไอ้ที่ว่า รอบต้องการรอบเยอะๆอันนั้นไม่กระชากนะเพราะว่าแรงบิดของ torque กับแรงอัดน้ำมันมันเยอะมันก็เลยไม่กระชาก แต่ถ้าเกิดขับเปลี่ยนปกติมันกระตุกเพราะว่าแรงดันน้ำมันไม่พอเกียร์มันเปลี่ยนช่วงจังหวะที่ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนช้าไม่ไม่ตรงกับสัญญาณ input อ่ะ มันก็เลยมีการกระตุกกระชากถ้าการดึงรอบหน่อยหรือหรือให้มันเปลี่ยนไวคืออัตราการเปลี่ยนเกียร์มันต้องไวกว่าเพราะ solenoid มีสองชุดคือปิดกับเปิด มันทำงานเป็นคู่เป็นชุดๆกันแล้วแต่จังหวะที่ว่า มันทำงานบางทีเปิดอ่ะเปิดมันใช้กำลังไฟน้อยแต่ solenoid ปิดมันใช้กำลังไฟเยอะเพราะต้องดันต้านไปให้ปิดให้อยู่แต่เปิดก็ไฟป้อนนิดเดียวก็เปิดทู่ไปแล้ว อ่ะอันนี้การป้อนของกระแสไฟฟ้ามันก็เลยมีผล ถ้าเราแก้โปรแกรมอะไรพวกนั้นไม่ได้แล้วก็ต้องมาไล่ที่จุดนี้แก้ที่จุดนี้ ถ้าจะไล่เปลี่ยน solenoid ทุกเที่ยวเที่ยวก็ไม่ไหวมันก็จะเยอะ ล้าง solenoid ตลอดไปก็มันก็ล้างเดี๋ยวล้างเดี๋ยวล้างมันก็ไม่ใช่เพราะล้างทิ้งกันน้ำมันเกียร์ต้องเสียเยอะ ถ้าเราแก้อย่างนี้ได้ระยะยาวมันก็ถามว่ามันมันมันก็ยืดกว่าเดี๋ยวเพราะไอ้ชุดเนี้ยที่ผมบอกอ่ะมีโอกาสเสียอยู่แล้วยังไงก็เสียเพราะว่ามันมันจะมีช่วงที่ว่าเฟืองเฟืองท้ายอ่ะเฟืองซีรีส์อ่ะ มันอัดมันอัดอัดผ่านตรงนี้ช่องนี้มีช่องให้ที่เสื้อเกียร์ อัดเพื่อให้น้ำมันเนี่ยเห็นร่องนี้ไหม น้ำมันมันจะดันผ่านไปเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ ฝั่งนี้จะตันหมดเสื้อเกียร์มันก็ดันผ่านเท่านี้เพื่อต้องการน้ำมันป้อนไปตัวนี้ แค่นั้นเองแต่ยังไงมันก็ร้อนอยู่แล้วทั่วถึงแต่ว่ามันก็หนักที่ตัวนี้เพราะว่ามันโดนแรงกระแทก เพราะเฟืองตัวนั้นมันมันตันมันไม่เป็นร่อง มันก็เหมือนกับใบพัดดีๆเองอัดเข้าอัดเข้าอัดเข้ามันก็พักเดียวก็ขาดทำไมตัวนี้ไม่ขาดขาดตัวเดียว เพราะอะไรเพราะมันแรงกระแทก ปัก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 อ่ะ มันจะขาดเพราะมันมันไอ้พวกนี้เซนเซอร์ต่างๆพวกนี้มันจะบอบบาง ไปเคาะไปอะไรไม่ได้ มันจะขาดวงจรมันจะขาดเพราะมันมีค่าต้านทานอยู่ด้านใน ผมเคยเปิดแกะให้ดูทิ้งแล้ว นะอันนี้ก็บอกไปว่าขั้นตอนเทคนิค ส่วนการซ่อมก็ ใช้หัวหน่อยนะครับเทคนิคหน่อยแล้วก็เนี่ยทำแบบ ก็ใช้ได้ ความแข็งแรง เป็นความแข็งแรง ความสูง ความสูงต้องไม่เกินมาตรฐานไม่งั้นมันจะไปชนที่เฟืองเราต้องวัดเลยว่าความสูงอะไรยี่สิบสี่มิลห้ามเกินนี้ และด้านหลังก็ต้องยี่สิบสามมิลเพราะมัน slope รับ รับกับไอตัวชุดเฟืองมันจะโค้งโค้งรับมันไม่โตตัดตรงแบบนี้อันนี้ตัดตรง ตัดตรงแต่มันเอียงมันเอียงมันก็รับนี่อยู่แล้ว เพราะว่าระยะของชุดเฟืองท้ายมันสามารถอิสระโยกได้นิดนึงพอโยกโยกด้วยช่วงจังหวะที่ผ่อนคันเร่งหรือว่าที่ดาวมันจะมีการจับของชุดคลัตช์ที่ว่าสะบัดมันจะจะกระแทกช่วงนั้นแหละ และไอ้ตัวเนี้ยสังเกตดีไอ้ไอ้ตัวเนี้ย หมุดเนี่ยมันมีหน้าที่คือมันจะไปดันค้ำไว้ ค้ำไว้ไม่ให้ไอ้ตัวนี้ลงไปเกินถ้าไอ้ตัวนี้หลวมแล้วตีลงไปข้างล่างปุ๊บเวลาอัดน็อตตัวนี้เข้าไปไอ้นี่มัน ไปชนชนกับเฟืองก่อนสังเกตดีๆนะมันจะมีข้อมันอยู่เนี่ยขีดอย่างเงี้ยขนาดเนี้ย ถ้ามันถ้าว่าบางทีแล้วเวลาคนประกอบอะประกอบชอบเอาค้อนเคาะ เคาะเนี่ยเขาหมุดให้ให้ลงในชุดเรือนวาล์วอะปรากฏว่าไอ้มันไม่ตรงพอไม่ตรงเปิ้งเปิ้งมาหรือหรือเคาะแรงไปไอ้ตัวนี้มันมันยุบไปก่อนมันยุบไปก่อนเลยไม่อยู่ตำแหน่งเก่า อ่ะมันจะเคาะด้านนี้ไงพอเสียบปั๊บไงนะ พอเคาะเป้งเพื่อจะเอาที่เข้าพอเข้าปุ๊บมามันยุบไปไอ้ตัวนี้ยุบไปเวลาไปประกบเสื้อไอ้ตัวนี้จากสูงขนาดนี้มันก็ต่ำเหลือนิดเดียว แค่มิลเดียวก็ไอ้นี่ก็สีแล้วครับ มันก็เลยเป็นรอยกระแทกยิ่งเจอสะบัดไปเป้งเดี๋ยวก็ขาด อ่ะโอเคฝนตกเยอะ พักผ่อนพักผ่อนห้าโมงละ